To get is good.
หลับตาของเธอลง แล้วเอนมาที่ฉัน ทุกครั้งที่ผมจะสัมผัสโดนตัวฉัน ความเศร้าก็เลือนหาย และดูมันช่างคล้ายว่าฉันกำลังอยู่ในภวังค์นั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆข่าวสามสีออนไลน์ค่ะวันนี้อยู่กับพวกข่าวสามสีอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามี Exclusive Talk ค่ะ หลายคนคงได้ชมแล้วแหละนะคะกับ เอ็ม วี Day Off เธอคือวันหยุดนะคะ วันนี้เราอยู่กับพวกเขาสองคนค่ะ โฟล์คเบนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฉันต้องเบนโฟกหรือว่าโฟกเบนเอาใครขึ้นก่อนจะมีการน้อยใจไหม
เอ่อส่วนใหญ่พี่เบนก็จะขึ้น
เฮ้ย
ใช่ไหม
ก่อน
เบนโฟ
ใช่ครับ
ไม่ไม่น้อยใจหรอถ้าแบบว่าถ้าพี่พูดแบบว่าโฟกเออเบนโฟกขึ้นก่อนอะไรเงี้ยหรือว่าใครก็ได้
ไม่น้อยครับ
ได้หมดถ้าสดชื่น
ได้หมด
ได้หมดได้หมดครับ
ได้หมดได้หมดถ้าสดชื่น
โอเค อ่ะแนะนำตัวหน่อย หลายคนแบบว่าบางคนอาจจะแบบว่ารู้จักแล้วแต่แกล้งทำเป็นไม่รู้จัก
อ่าสวัสดีครับ BENZALERT นะครับณัฐพงศ์ผาทองนะครับวันนี้ก็มีซิงเกิลใหม่มาฝากแฟนข่าวสามสีทุกคนนะครับ
เออ
ครับก็สวัสดีครับ FOLKTAGRAM นะครับฐิติพัฒน์จันแก้วครับผม
หลับตาของเธอลง แล้วเอนมาที่ฉัน ทุกครั้งที่ผมจะสัมผัสโดนตัวฉัน
พูดถึง เอ็ม วี หน่อย
อืม
เออเพิ่งปล่อยออกไป เป็นไงบ้าง feedback feedback
เพิ่งปล่อยออกไปวันวาเลนไทน์พอดีนะครับ feedback ก็ถือว่า
อืม
น่ารัก น่ารักเชียวกับคอมเมนต์ที่เป็นเหมือนพลังบวกให้กับเรา
อืม
พอเราออก เอ็ม วี ไปรู้สึกว่าเขาชื่นชอบในผลงานเราชอบในตัวของ เอ็ม วี ชอบใน mood and tone ของการแต่งตัวหรือว่าในเนื้อเพลงต่างๆที่เราเล่าไปให้กับแฟนคลับได้ฟังกันเนื้อเพลงก็จะมีแบบเกี่ยวกับโฟล์คเกี่ยวกับเบนซ์เข้าไปในเนื้อเพลงด้วยก็เป็นเป็นกิมมิคที่ที่เขาพูดถึงกันเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็
อือฮึ ครับ
ดู chill เนาะ
มี
เอ็ม วีเพลงเนี้ย
ชิลชิลครับ
ชิลไหม
You're my day off ประมาณฝัน อยากหยุดกับเธอเรื่อยไปนานๆโดยไม่ต้องมีข้อแม้ You're my day off แค่จะกับฉัน หยุดจนข้ามวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เลยได้ไหม
ก็รู้สึกว่าแฟนๆชอบครับ โดยเฉพาะท่อนแรปเพราะว่าอาจจะดูเป็นท่อนที่แตกต่างเอ่อจากแนวเพลงที่เคยร้องมาก่อน
อ่า
เพราะปกติพี่เบนซ์กับโฟล์คก็คือจะร้องเพลงแนวช้าๆ
ใช่
แต่
อืม
ในเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงสไตล์ป๊อป
อืม
อาร์ แอนด์ บี อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีในส่วนของการแรปด้วยก็รู้สึกว่ามันแปลกใหม่มากขึ้น
อืม
แล้วก็ทำให้แฟนๆชื่นชอบด้วยครับ
I just wanna lay down with you in my bed Doing nothing can be you is the best มีเพียงแค่สายตาที่เธอมองมาและนี่คือเวลาไม่ต้องโทรมาฉันจะหยุดกับเธอเลยทั้งวัน
นะ
เนื้อหาเพลงมันเล่าถึงอะไรก่อน
เนื้อหาเพลงก็
เอ็มเนื้อหาเพลงเนื้อหา เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ย
ก็เล่าถึงคนคนหนึ่งที่
อืม
ไม่ว่าจะอยู่กับใครคนที่เรารักหรือว่าอยู่กับ
ค่ะ
เพื่อนหรือว่าอยู่กับครอบครัวก็แล้วแต่เธอคือวันหยุดก็หมายถึงหยุดกับคนคนนั้นหยุดกับคนที่เราชอบอยู่ตรงนั้นว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไร
อืม
เราก็อยู่อยู่ตรงนั้นแล้วก็มองสายตากันมองทำกิจกรรม
อืม
activity กันแล้วก็คือแบบมีความสุขไปด้วยกันในวันหยุด
อืม
ไม่จำเป็นต้องแบบเป็นวันสำคัญแต่ว่าวันนั้นน่ะคือวันที่เราเรามีความสุขอะไรเงี้ยครับ
อืม วันหยุดก็เหมือนแบบหยุดที่เธอด้วยแล้วก็แบบว่าเป็นวันหยุดอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอเหมือนแบบเป็นความหมายเออ
อืม หยุดอยู่ตรงนั้นใช่ครับเหมือนว่าหยุดอยู่ตรงนั้น
หยุดเลยเหรอ
อยู่ตรงนั้นเลยเหรอ
<laughs> หยุดอยู่ตรงนั้น
คือ คือเราต้องการที่จะสื่อว่าแบบถ้าทุกคนได้ยินเพลงนี้ขึ้นมาคือจะทำให้วันที่ยุ่งๆถึงหรือหรือเวลาที่แบบรู้สึกไม่มีความสุขเนี่
อืม
ค่ะ
ยกลายเป็นแบบช่วงเวลาที่แบบหยุด
อืม
หยุดเพื่อฟังเพลงเราหยุดเพื่อแบบฟังเนื้อเพลงว่ามันสื่อความหมายอะไรบ้างคืออยากจะบอกว่าคือทุกๆวันเนี่ยสามารถเป็นวันหยุดได้ถ้าสมมติว่าเราอยากให้มันเป็นวันหยุดก็แค่เปิดเพลง
อืม
Day Off แค่นั้นเองครับ
อ่า
เหมือนแบบสไตล์เพลงมีโอ้เห็นบอกมีมีแบบว่าแรปเลิฟอะไรอย่างงี้มันมันโตขึ้นเนาะ
โตขึ้นไหม
อืม
ก็คือเหมือนแบบมีแรปเข้ามาผสมในการ
อืม
ในการดีไซน์เพลงก็เหมือน
ส่วนตัวคือเป็นแรปเปอร์อยู่แล้วปะ
ไม่เป็น เป็นแบบ คนที่ร้องเพลงช้าๆเนิบๆอะไรอย่างเงี้ยพอมีแรปเข้ามาอยู่ในเพลงก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดูมันดูโตขึ้นกับยุคสมัยแล้วกันก็คือสมัยเนี้ย
เออ อืม
generation เนี้ยเขาฟังแบบเพลงแรปๆกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออทำทำท่อนแรปขึ้นมาให้กับแฟนๆได้เหมือนมีโยกตามกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แรปให้ฟังหน่อยสิ
แรปไป
อ่ะไปหนึ่งสองสาม
เอาตั้งแต่ฮุกเลยฮุกเลย
เลยเหรอ
ฮุกเลย
ฮุกเลยเหรอ
ไป
หนึ่งสองสาม
ยังไง
You my day off
<laughs> My day ประมาณฝันอยากหยุดกับเธอเรื่อยไปนานๆโดยไม่ต้องมีข้อแม้ You my day off แค่เธอกับฉันหยุดจนข้ามวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เลยได้ไหม Baby
I just laid off with you in my bed
Doing nothing can be you is the best
ไม่เพียงแค่สายตา
ที่เธอมองมา
และไม่พูดลา
ไม่ต้องโทรมา
ฉันจะหยุดกับเธอได้ทั้งวัน
This time
It's good to get
flat
red wine
we'll play until
midnight
ฉันแค่อยากขอ
ให้ทุกๆวันแบบนี้
เหมือนวันฝันดีที่ฉันมีเธอแบบนี้ไม่อยากให้จบลงไป
ดีที่ฉันมีเธอแบบนี้ไม่อยากให้จบลงไปในใจนับเกินหมื่นวิเสียงหัวเราะของเธอที่มาพร้อมมุกไม่ตลกกับปะโลมวันที่ทำให้มันสดใสไม่สลดเหมือน
ไป ของเธอ กับปะปะโลมันที่ทำให้มันสดใส เหมือนรถโฟล์ที่เจอน้ำมัน
ที่เจอน้ำมัน
แบตเตอรี่เต็มตลอดทาง A little one spending the day off with you my love feeling so soft yeah
A little one spending the day off with you my love feeling so soft yeah.
ให้ทุกๆวันเป็นแบบเหมือนวันฝันดีที่ฉันมีเธอแบบนี้ไม่อยากให้จบลงไปในใจนับเกินหมื่นวิเสียงหัวเราะของเธอที่มาพร้อมมุกไม่ตลกกระเป๋าประโลมวันที่เช้าให้มันสดใสไม่สลดเหมือนรถโฟล์ที่เจอน้ำมัน แบตเตอรี่เต็มตลอดทางตลอดทั้งวัน Spending the day off with you my love feeling so soft.
เนี่ยก็ประมาณนี้
ประมาณนี้
เออ
ครับอ่า
โอ้โหตั้งแต่แรก
ไม่คือ พิธีกรไม่ต้องอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ
<laughs> ก็คือเมื่อกี้เห็นแบบ
<laughs>
ใช่
เต้นเต้นเลย
ไม่คือกล้องสองตัวคือไม่จับพี่อยู่
อ๋
อ
แล้วใช่บิ
อ
ืม
วเฉยๆไม่จับอยู่แล้ว
ครับ
<laughs>
อ่ะพูดถึงตอนช่วงถ่าย เอ็ม วี หน่อยมีแบบว่าฉากไหนซีนไหนที่เรียกว่าประทับใจ
อ่า ฉากไหนจริงๆประทับใจทุกซีนแล้วก็เป็นการถ่ายทำตั้งแต่เช้ายันมืดนะครับ
อืม ทุกซีนเลยใช่ไหม จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าต้องวิ่งเปลี่ยนชุดประมาณ ห้าหก ชุดนะครับ
อือฮึ
ซีนที่ผมประทับใจก็คือซีนต่อที่ตัวเองปาเสื้ออัดกล้องเหมือนแบบยิ้มสดใสแล้วก็เหมือนมองหน้าใครคนนึงแบบสื่อสารอยู่กับกล้องอะไรเงี้ยมองหน้าแล้วก็ยิ้มเขินๆแล้วก็ปาเสื้อผ้าอัดกล้องอะไรเงี้ยเออเป็นแบบซีนประทับใจ
อืม อืม
อืมของโฟกน่าจะเป็นซีนที่ตอนที่พี่เบ้นชงกาแฟครับเพราะรู้สึก
อืม
อืม
ว่าคือช่วงนั้นน่ะมันเป็นตอนที่ประมาณแบบบ่ายโมงเกือบเย็นละ
อ่า
คือเราก็แบบมาตั้งแต่เช้าไงเราเริ่มรู้สึกง่วงๆแล้วเราแบบต้องการกาแฟปกติโฟกเป็นคนกินกาแฟ
<chuckles>
อืม
และในซีนนั้นคือกาแฟที่เห็นคือเป็นกาแฟจริงๆ
อืม
ไม่ใช่กาแฟปลอมนะครับ
กินจริง
กินจริง
จริง
อืม
จริงๆเลยนะฮะก็คือพี่เบนก็ชงกาแฟแล้วให้กินก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้กินแบบ
ๆอ่า
เรา
ของประกอบฉากด้วย
เออ
คือรอบแรกอะคือกดอะกาแฟมันไม่ลงมาต้องกดประมาณแบบสามสี่รอบ
จริง ผมผมต้องฝึกนะเวลาเอ่อเหมือนดริปกาแฟ
อืม
drip drip กาแฟ
เออต้องฝึกแล้วก็ก่อนเข้าฉากก็เฮ้ยโฟกกินจริงเลยก็แบบเป็นกาแฟจริง
ใช่รู้สึกชอบซีนนั้นมาก
ก็เลยกินไปทั้งหมดหกแก้ว
ไม่ใช่
อ๋อ
น่าจะประมาณสักเจ็ดเจ็ดแก้ว
ให้จิบจิบไป หก เจ็ด
ก็คือตาค้างแล้วก็ถ่ายได้
ตาครับ
วนอีกยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ
เห็น เอ็ม วี ครั้งแรกเป็นยังไง
อ่า
ครับ
บ้าง
โอ้ยตอนแรก mood and tone ก็ถือว่าเป็นเป็นไปในทิศทางที่เราคิดแล้วก็
เออ อืม
เราชอบในความสดใสของ เอ็ม วี นะครับเวลาดูดูท่อนแรปเรายืนอย่างเงี้ย
อือฮึ
แดดส่องหน้าแล้วก็เราแรปอะเอ้ยพอภาพมันออกมาเรารู้สึกว่าละมุนตอนถ่ายจริงก็คือแดดร้อนมากอะไรเงี้ยเออประทับใจ
อืม แต่ว่าออกมาแล้วคือสวยงาม
เออสวยงามครับ
อืมประทับใจเหมือนกันครับชอบมากตอนซีนเปิดเพราะจำได้เลยว่า
ค่ะ
อืม
ซีนเปิดนะครับที่เห็นอยู่ที่แบบเป็นแพนกล้องออกมาเพื่อแบบผ่านผลไม้ผ่านอาหารไป
อ่า
ถ่ายอยู่ประมาณเจ็ดแปดรอบ
จริงเหรอซีน
อ่า
ใช่ครับเพราะว่าซีนนั้นเป็นซีนที่ค่อนข้างแบบมุมกล้องค่อนข้างยาก
นั้นน่ะเหรอ
อืม
อืม
เพราะว่าเหมือนตัวโรนินนะครับผมบางทีมันทำงานไม่ทำงานพอถ่ายไปปุ๊บแบตก็หมด
อืม
น่ะ
ก็ต้องรอชาร์จรอชาร์จเสร็จฉากอาหารบนโต๊ะก็คือต้องเซตใหม่บางทีมันอะไรเปลี่ยนไปแบบเนี้ยแล้วก็คือ
อืม
ฉากแรกที่เห็นนะถ้าหลายหลายๆคนสังเกตนะครับก็จะคือเห็นเป็น smoke
อืม
ก็คือตอนถ่ายทำคือปล่อย smoke ด้วยฉากนั้นคิดว่าเป็นฉากที่แบบยากแล้วพอถ่ายออกมาแล้วมันสวยก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็แบบเฮ้ยมันเจ๋งดี
อืม
ป้อมขยับนิดเดียวคือต้องไม่ได้
ใช่ต้องแบบ continue กัน
ต้อง continue เนาะอ่ะถ้า แฟนๆฝากถามถ้ามี day off หนึ่งวันอยากไปที่ไหนกับใคร
อืม อยากไปที่ไหนกับใครเหรอ
ทำอะไรด้วยอันนี้เพิ่มเติมคำถามให้
อ่าฮะ ผมอยากไปที่ไหนก่อน
ไปที่ไหนก่อน
ผมว่าผมไปสนามกอล์ฟ
เออตีกอล์ฟแล้วเหรอ
ผมจะ <laughs> ผมอยากไปสนามกอล์ฟแล้วก็พาน้องหมาสามตัวของผมไปด้วย
อื
แล้วก็อยากให้เขาแบบทำ
ม
พาหมาไปตีกอล์ฟ
พาหมาไปวิ่งเล่นในสนามกอล์ฟเลยเพราะว่าสนามกอล์ฟนี่คือแบบกว้างใหญ่ไพศาลใช่ไหม
อ๋อ เออ
ความสุขของเราคือได้อยู่กับน้องหมา
อืม
เราอยากให้เขาวิ่งแบบ
อือฮึ
วิ่งออกกำลังกายไปเลยวิ่งไปไหนก็ได้
แต่เราก็ตีกอล์ฟเนาะ
วิ่งไปให้เต็มที่ เราก็ตีกอล์ฟอยู่กับแคดดี้ไป
โอเค
<laughs> นะครับแล้วก็หวังว่าเขาจะมีความสุขในสิ่งที่เราพาไปก็คือวิ่งเล่นวิ่งเล่นอย่างเงี้ยเออผมก็แบบอยากพาเขาไปในในวันนั้น
นั่นคือ day off หรอ
ใช่ครับ
เออเลิศหนา
ตอนนี้นะครับถ้าความรู้สึกโฟกตอนนี้เลยนะถ้ามี day off แค่หนึ่งวัน
อืม
อยากไปไหนตอนนี้อยากไป อยากไปดอย อยากไปกับใครอยากไปคนเดียว
เออ
ไม่อยากไปกับใคร
ชอบแบบ ไม่อยากไปกับใครครับอยากไปคนเดียวอยากไปนั่งกับตัวเองไปคิดกับตัวเองไปฟังเพลงเองแล้วก็
เออ เออ
อยากกินอะไรก็กินอยากไปไหนก็ไปไม่ต้องรอใครไม่ต้องสนใจใครเพราะว่าชีวิตคือของเรา
อ่า
ตอนนี้เราได้รู้จักหนุ่มๆกันแล้วแหละช่วงต่อไปเดี๋ยวเรามารู้จักหนุ่มๆกันมากกว่านี้เดี๋ยวไปเล่นเกมกันค่ะ
หยุดจนข้ามวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
โจทย์แรกก็คือโจทย์นี้
โอเค ง่ายมาก เริ่ม
Nothing can be you is the best มีเพียงแค่สายตา
คุณผู้ชมโจทย์นี้นะคะไม่ได้ยากเลยหนึ่งพยางค์เป็นว่าเราลูก
อะไรวะเนี่ย
โอเคหมดเวลา
นิ้ว
นิ้ว
นี่ไง
อ่ะพี่โฟกเฉลย
นิ้วอย่างเงี้ย
และ
นิ้วเป็นคำตอบที่
นิ้วเป็นคำตอบที่
เจ๊
ผิดครับคือปาก
ปากอ๋อมันต้องอย่าง
ปากนั่นเ
ก็คือนี่ไง
นี้เหรอ
อง
มันอย่างนี้เหรอ
ปากอ่ะเออเงี้ย
เออ
มาอย่างนี้
และโจทย์ที่สองนี้ โจทย์นี้ค่ะ วาดไปลากไปตามไป
แรงๆนะเพราะเสื้อมันหนา
อย่าทุบหลังน้องนะ
อืม
ให้อยู่ในภาคส่วนของการวาดรูปนะคะอย่าทำลายร่างกาย
ช้าๆดิช้าๆช้าๆเอาเอาเริ่มใหม่ได้ไหม
อ่ะ
อ่ะจุด
อาจุดนะลากไปด้านขวา
จุดที่เดิม
จุดที่เดิมแล้วลงมา
อืม
โอ้ยเหนื่อยจัง
เออ
ขอตอบครับ
ตอบมา
คืออะไร
เครื่องบินครับ
เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
<laughs>
เห็นไหมครับ
คนเก่งศิลปะก็อย่างนี้นี่เอง
เออ
มันแบบ
วาดเก่งใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาจุดใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ลากใหม่
เอาเริ่มจากฝั่งซ้ายได้ปะไหล่ซ้าย
อ่ะ
อ่ะโอเค โอเคครับขอตอบครับนาฬิกาครับ
มันแบบเออ น่ะเห็นไหม
เออเห็นไหม
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เขาลากขึ้นไปแล้วค่ะล่าสุด
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
คือสิ่งสิ่งนี้มันจะอยู่อันเดียวก็ได้แต่มันเริ่มมาจากมันอยู่หลายๆอันดูนะ
ไม่เลิศนะ อยู่อันเดียวก็ได้
ถูกแล้วก็อีก
ฉันยังจะไม่ฉันยังจะไม่บอกว่า
กินเลยเหรอ
ใช่
ฉันยังจะไม่บอกว่าเป็นเป็นในภาคส่วนของ
ทำแบบนั้นอะทำแบบแรกเยอะ
มันมีตะปุ่มตะป่ำตรงไหนวะ และทั้งหมดทั้งปวงของชั่วโมงศิลปะคำตอบคือ
สับปะรดกล้วย
ๆมันคือกล้วยเป็นหวีไง
โจทย์สุดท้ายแล้วนะ ง่ายแหละ
ง่ายมากถ้าอันเนี้ยพี่ไม่ได้นะ
นะ พระอาทิตย์
เออ
เออ
และคำตอบก็คือ
อันนี้
พระอาทิตย์ครับ
พระจันทร์ ไม่ใช่พระอาทิตย์ค่ะ
พระอาทิตย์ครับ
ไม่เมื่อกี้บ้างอยู่ปะ
เริ่มเลยมา
เริ่มเลย
เริ่มเลย
เริ่มเลย อ่ะ ไม่ถึง ห้าสิบ
ไม่ถึงห้าสิบ
ถูก
อือฮึ
ไป ที่มีเลขในใจแล้วเริ่มเธอต้องหนึ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆดิ
เออหนึ่งอ๋อหนึ่ง
สองสามสี่
ห้า
ห้าแล้ว ยังไม่ใกล้อ่ะไปก่อนเลยไปก่อนเลย
หกเจ็ด
แปดเก้าสิบ
สามตัวไป
สิบเอ็ด
ยังไม่ใกล้ไปก่อนเลย
สิบสอง
สิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบหก
สิบเจ็ดสิบแปด
Why we play until midnight ฉัน
อ
เรามีบทลงโทษด้วยนะคนืแพ้รู้ป่ะแต่ยังไม่บอก
ม แพ้ละรู้เลยสามสิบเจ็ด
สามแปด สามเก้า
สามเก้าค่ะ
สามกับเก้านะฮะ
รอบนี้ แพ้ไป
โอเค
รอบนี้ก็คือ สามารถใช้สิทธิ์ข้ามได้หนึ่งครั้ง
ไม่ไม่ไม่ฉันจะฉันจะฉันจะให้เธอพูดเลขอะไรขึ้นมาก็ได้แล้วฉันจะบอกว่าน้อยไปหรือมากไปข้อตัดสินโอเค
โอเค
โอเค
ปะ
ได้
ได้ ต้องบอกด้วยนะครับว่ามันมีกี่หลัก
สองหลัก
โอเค
น้อยอีกแล้ว
เริ่มฉันจะบอกว่ามากไปหรือน้อยไปแค่ไม่ถึงร้อย
เดาแบบเดาแบบสลับกันนะฮะ
ถูกสลับกัน
โอเค
แปดสิบห้า
แปดสิบห้ามากไปเพราะฉะนั้นตัดแปดสิบหกถึงร้อยออกไปเลย
มากมาก โอเค
ตอนนี้เท่าที่แบบมีคนมาบอกมันมีเลขสามอยู่ในนั้น
ใครบอกเธอฉันกลัวแล้วนะ
สามสิบหก
สามสิบหกน้อยไป
ห้าสิบ
ห้าสิบ น้อยไป
แต่มันมีเลขสามขอตอบว่าหก
มันไม่มีเล็กเออ
มีเลขสี่ก็ได้หกสิบสี่
หกสิบสี่น้อยไป
แปดสิบ
แปดสิบมากไป
โอเครู้ละ
รู้แล้วเหรอ ตอนนี้เราเหลือเท่าไหร่
รู้ รู้เลขนั้นก็คือพูดเลขนั้น
สี่สิบ สี่สิบถึง
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
ตอนนี้เลนส์คือเจ็ดสิบถึงแปดสิบ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเจ็ดสิบน้อยไปเธอเห็นหรือเปล่าเธออย่ามา
บ้านเลขที่นี้อะไรนะ เจ็ดเจ็ด
ย่าใบหย่านลงแล้วจ้ะ
เจ็ดเจ็ด ตอนนี้
รู้เจ็ดสิบสี่
เอ้ยใครตอบเนี่ยงงแล้วเนี่ย
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดมากไป
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ น้อย เหลือกี่ตัว
อุ้ยเหลือสองเลข
อ่ะใคร ให้เธอเป็นสิทธิ์ที่
อ่ะโฟกโฟกดักได้เจ็ดห้าหรือเจ็ดหก
เลือกก่อน
ให้ให้เกียรติให้เกียรติ
ให้เกียรติโฟกอะ
ให้เกียรติคุณนะ
โฟกขอมาหนึ่งตัวเร็วๆเดี๋ยวพี่จะแบบว่า
เจ็ดห้าหรือเจ็ดหก
ล้างบน เหนื่อยนะ
เจ็ดสิบหก
เพราะฉะนั้นเธอต้องเป็น
คนแพ้เหรอเนี่ย
เจ็ดสิบห้า และเลขที่ออกคือ เจ็ดสิบห้าค่ะ อะไร
นะ
แพ้
อะไร
แพ้ใช่หรอ
จานเนี่ย
แพ้ทำไมต้องมีกิริยาเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง เจ็ดสิบห้านะคะเลขนี้แข่งกันมาใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบสี่ชั่วโมงกว่าเกมนี้จะเลิก
นั่นก็คือ อ่า
คนแพ้คือ
คือคือใครพี่จำได้
กติกาก็คือถ้าใครแพ้นะคะ ต้องโดนอีกฝ่ายทำโทษโดยการ บีบแก้มให้หน้าโยเยที่สุด
หน้าโยเยเลยเหรอพี่พี่เบาๆหน่อยคือตอนนี้ช่างแต่งหน้าเขาไม่อยู่แล้ว
เธอไปนานๆโดยไม่ต้องมีข้อแม้
เออเอออย่า
แพ้บทลงโทษค่ะ
ขอดูมือหน่อย
อ่ะ
มีเลขปะ
เยี่ยมจริง เยี่ยมจริงนี่ขุนเลขอะไรล่าสุด
ขออยากรู้ lucky number จังเลยอ่ะพอเล่นเหมือนเกมตัวเลขแล้วอะมี lucky number ไหมแล้วก็บอกเหตุผลทางวิทยาศาสตร์
ของตัวเองเหรอ
อ้างอิง
ได้ครับ
ของเบนซ์เป็นสองแปด
เพราะว่า
เพราะว่าเป็นเลขนำโชคแล้วก็มีแปดเป็น infinity แล้วก็เลขสองก็คือเป็นเหมือน
อืม ใช่บางทีคนชอบเลขแปดเยอะเพราะว่าเป็น infinity
ใช่เลข เลขสองก็คือเป็นเหมือน เลข
เจ็บหรอ
เลขเลขที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กก็คือเป็นเลขที่ของเรา เลขที่ห้องเรียน
เธอจำเลขที่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ก็คือสองแปด สองแปดคือเป็นเลขแบบชอบที่สุดละ
จริงเหรอ
ฉันเป็นคนชอบพูดสองแปดนะ
ใช่ ถูกเหรอหรอ
อือฮึ
ไม่หมายถึงฉันเป็นคนชอบพูดสองแปด
สองแปดละหนึ่ง
สองแปด
สองแปดละหนึ่ง
สองแปด
สองแปดห้า
ไม่
ไม่ใช่
อ่ะ lucky number ก่อน
lucky number ของโฟกก็คือเลขห้าแปดเพราะว่าเมื่อก่อนครับที่
ห้าคือ
ที่บ้านป้ายทะเบียนรถจะมีคันหนึ่งที่ชื่อทะเบียนห้าแปดซึ่งเราก็นำเลขห้าแปดนั้นนะครับมาใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งถ้าใครได้ติดตามผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสถิติหวยไทยเนี่ยออกเลขห้าแปดมากที่สุด ย้อนหลังประมาณสิบปีหรือยี่สิบปีนะครับถ้าจำไม่ผิด ถ้าไม่เชื่อลอง search ดูได้เลยครับ
ตามนั้นค่ะ
<laughs>
ใครใครไป search ก็ไป search ใครใครไม่ search ก็ไม่ search แต่ห้าแปด
อ่า เอ้ยแต่พี่เขา search แล้วนะน่ะ
ถูกบ่อยปะ ห้าแปดออกบ่อยเนาะ
ห้าแปด
บ่อยๆครับ
เอออ่ะอ่ะในช่วงท้ายนี้ค่ะ ฝากผลงานหน่อยอะไรหน่อย เชิญค่ะ
ก็ฝากครับเพลง Day Off นะครับ
เออ
เธอคือวันหยุดนะครับ BENZALERT กับ FOLKTAGRAM นะครับร้องเพลงนี้นะครับ อยากให้ทุกคนไปฟังที่ YouTube Channel ของ BENZALERT Official แล้วก็ FOLKTAGRAM Official นะครับ แล้วก็สตรีมมิ่งทุกช่องทางนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตอนนี้หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบผลงานที่เราสองคนร้องออกมานะครับ
ครับผมก็ขอฝากเพลงด้วยนะครับ Day Off เธอคือวันหยุดก็เป็นซิงเกิลคู่แรกของพวกเราเลยนะครับ แล้วก็เป็นเพลงแรกของโฟล์คเองนะครับ
อืม
ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับไปลองฟังดูนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมี TikTok Challenge ออกมาเดี๋ยวจะมีท่าน่ารักน่ารักออกมาให้ทุกคนที่ติดตามกันนะครับ
อืม
อ่ะแล้ววันนี้นะคะเราได้เห็นมุมน่ารักน่ารักอีกหลายมุมเลยนะคะของทั้งคู่นะคะโฟล์คเบนซ์ค่ะวันนี้ข่าวสามสีนะคะ ขอขอบคุณทั้งสองคนมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เราจะไป Exclusive Talk กับใครอีกนะคะ ติดตามได้ที่เพจข่าวสามสีออนไลน์วันนี้สำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
You're my day off ประมาณฝันอยากหยุดกับเธอเรื่อยไปนานๆโดยไม่ต้องมีข้อแม้ You're my day off แค่จะกับฉันหยุดจนข้ามวันจันทร์